สวัสดีทุกคนนะครับผมอันนี้นะครับตอนนี้นะผมก็มาอยู่เกม Mutant Zone นั่นเองนะซึ่งเป็นเกมโปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับผมนะ ซึ่งเป็นเกมโปรเจกต์ใหม่ของตัวผมเองนะ เนี่ยผมเล่นจบไปแล้วนะ เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูอันนี้นะครับคุณจะได้เจอตาแรกครับคุณจะได้เจอแบบฉาก cutscene ครับผมสุดซึ้งกินใจผมขอขยับนิดนึงนะ นี่นะเฮ้ยดูด้านบนสิมีดาวด้วย เฮ้ กรีดแล้วก็วิ่งหนีอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ว้าได้จริงต่อยกูเปล่า กูวิ่งแล้วจ้าใครจะไปสู้มึงได้วะ กูผู้หญิงมึงผู้ชายมีกล้ามตัวยังใหญ่ โอ้ my god ผมขอลดเสียงนิดนึงนะ โอ้ my god เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่ากลัวมากเลย อาจจะโหลดช้าหนึ่งนะผมเพราะมันกำลัง generate นะผม กำลัง generate ฉาก cutscene สุดมันนะผม ว้ายเปิดสิวะไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่เปิดเซ่ เปิดสิวะ เปิดสิวะยี่เอ้ย เฮ้ยกูไม่เปิดหรอก แง่ ล็อกดูเหมือนว่า มันต้องหาที่กลางมาเปิดมันนะ เฮ้ย เอเลี่ยนนะ easy ว่ะ แล้วเราต้องไปกำจัด คุณกัน ถ้าโดนจริงก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่ก็ขอเยียวยาถ้ามันใจรักษามันสมาเธอเป็นหมอรักษาแพ้ใจให้เธอ อุ้ยชิต easy ว่ะ นี่ครับ อุ้ย stalker เอ้ยจี stalker มา อย่าตามมายุ่งกับฉันเลย จะได้มีอะไรสวยหรอก จะมีแค่ หน้าอกใหญ่ๆแค่นั้นเองดู stalker คนนี้เจอคนหน้าอกใหญ่อะ เพื่ออะไรอะโอเคนะครับผมนะ ถึงแม้ว่าตัวกูจะเป็นผู้หญิงตัวละครเป็นผู้หญิงแต่ว่าตัวจริงๆกูเป็นผู้ชายโว้ย พกเข้ามาดิเวนเนี่ย ไม่ไงปืน แนะนำให้ช่วงแรกโอ้ย มี shotgun แล้วเหรอช่วงนี้ ผมแนะนำให้ใช้พวกแบบปืนพกไปก่อนในช่วงแรกครับเพราะปืนพกนี่คือมันยิงได้ดีสุดแล้วนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆผมแนะนำให้ใช้ MP5 ไปเลยก็ได้ นี่ครับผู้สิวตัวละครเราเป็นผู้หญิงอีกนะเฮ้ เฮ้นะครับนี่ครับตัวละครเราใส่เอวลอยด้วยนะประเด็น นี่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ประสิทธิภาพนะผม โคตรกากอะ ตอนนี้กระสุนมันยังไม่ค่อยเยอะนะครับผมแนะนำให้ใช้ปืนพกโง่ๆไปก่อนนะเพราะตอนช่วงแรกนะครับ ปืนพกแกแจกเยอะนะกระสุนนะ แล้วก็จุดที่สามารถกำเลี่ยงซอมบี้นะผมใช้แคมป์ตอนเล่นรอบนอกอะ <laughs> อย่างเงี้ยแล้วซอมบี้มันขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับไอ้พวกมอนอะมันกระโดดตามเรามาไม่ได้ไง นี่บอเอาไม่มีอะ ไอ้มีบอไอ้มีบอไอ้ช่วยด้วยของขาดซอยเน เอ๊ะแล้วตรงนั้นผมไปเก็บหรือยังขอไปเช็คก่อน เก็บแล้วเนาะ ห้องที่มีปืน MP อ่ะ เอ้ยเช็ดมาตอนไหนวะ เนี่ยผมจะแสดงให้ดูนะว่ามันขึ้นมาไม่ได้จริงๆ เนี่ยเราจะโดดขึ้นเลยนะครับผม เฮ้ยลงมาดิว่าอีบ้าเอ้ยกูไม่ลงโว้ยกูจะอยู่ตรงนี้แหละ เราต้องคอยเดินตลอดเวลาด้วยนะเพราะว่าตัวละครเรามันไหลนะ ยิ่งเราขยับเยอะตัวละครมันก็ยิ่งไหลนะผม เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆดี เฮ้ยมึงเดินไปเดินมาอะไรนักหนาเนี่ยมึงวนอะไรเนี่ยหาทางวน มากินกูเหรอ easy ถึงแม้มันจะขี้ขลาดไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับถึงแม้มันจะขี้ขลาดไปหน่อยแต่ว่า ตัวหนึ่งอะ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้มั้งถ้าเราไม่ลากมาเยอะเกินไปอะ เราสามารถเคลียร์ได้อยู่ปืนพกโง่เนี่ยถ้าเราไม่ลากมาเยอะเกินไปนี่เราเคลียร์ธรรมดาได้นะ โอ้ย2แม็กตายเอ้ยง่ายอยู่นะ ช่วงแรกๆนี่ปืนพกโคตรโหดเลยนะครับผมแต่ช่วงหลังนี่ปืนพกแม่งโคตรกากเลยอะ ผมพูดแค่นั้นเลยนะน้อยหนานี่ตอนนี้ผมมี3ลูกแล้ว แต่น้อยหนานี่ผมแนะนำว่าแม่งไม่จำเป็นเลยน้อยหนา ปาไปแม่งก็ระเบิดใส่ตัวเอง damage แค่40เอง damage ไม่เยอะถ้าถามว่าทำไมผมถึงรู้ คุณก็คงจะรู้ใช่ไหม ว่า จะรู้ damage ได้ก็ต่อเมื่อผมลองปาใส่ตัวเองนะ ผมไม่มีอะไรทำเหมือนตอนนั้นนะผมก็เลยปาใส่ตัวเองแม่งเลยแล้วมันก็เจ็บแล้วเลือดผมก็ลดไปแค่40 Stalker ว่ะ Stalker จำนวนมากเหี้ย ไอ้เหี้ย Stalker อย่างเยอะเลยอะ Stalker จ้องจะเล่นกูเฮ้ย กูมีอะไรกูมีความสวยอะไรวะ กูสวยขนาดนั้นเลยเหรอ คือตัวละครที่กูเล่นมาสวยขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยกูเจอแก๊งแบงไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเจอแก๊งแบงกูเจอแก๊งแบงอะ โอ้ยกูเจอแก๊งแบง เจ็บกูเจอแก๊งแบงโอ้ยเชี่ยเชี่ย ทั้ง Stalker ทั้งพี่ก้ามอัญมณีเลยพี่ก้าม แง่งเพชรเลย นี่ตายไปมึงอะ ก้ามแง่งเพชรเหรอฮะ ไอ้เวรเอ้ย ถ้าเป็นธรรมดาผมโหลดใหม่นะแต่ว่าในตอนนี้ผมอ่านให้ทุกคุณผู้ชมดูไงผมก็ ยาด้านหน้ามันมีแจกเยอะนะดังนั้นก็ เลือดลดนิดๆหน่อยๆบ้างก็คงไม่เป็นไรหรอกนะครับ จริงๆถ้าผมเล่นเองนะ เล่นอะไร เจอ pistol เจมบอล007กูหน่อยดิ ตรงนี้นะมันก็ขึ้นมาไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันสามารถเดินมาตบเราได้ โอ้ยเจ็บ ดูดิผมมีของอีก5 นัดก็มีค่าแล้ววะ โอ้เชดมาจากไหนนะพี่มาจากไหนนะพี่ สต็อกทำไม ช่วงหลังๆมันมี stalker มาติดตามกูบ่อยอย่างวะหน้าตากูสวยขนาดนั้นเลยเหรอ หน้าตาตัวเอกกูสวยขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ฉันสวยขนาดนั้นเลยเหรอ มี stalker มาตีฉันด้วยอ่ะแถมไม่ได้มีแค่หนึ่งไงอ่ะ แถมไม่ได้มีแค่หนึ่งนะเนี่ยมีตั้งหลายคนเนี่ยแสดงว่าฉันฮอตคิดได้หมู่ผู้ชายงั้นนะแต่ผู้ชายโรคจิตนะ ผู้ชายโรคจิตอ่ะเขาไม่ได้มาบอกรักคุณนะครับแต่ว่าเขาเอามือเขามาตบคุณ มือที่เต็มไปด้วยกรงเล็บแหลมคมมันน่ากลัว <laughs> โอ้มจี้น่ากลัวมาก very spooky มากๆเลย เชี่ยแม่งไอตัวก๊อปดีโมกอก้อนตายซะมึงอ่ะ โอ้ยเชี่ยโดนตัวก๊อปเดโมกอก้อนกัดว่ะ เชี่ยตัวก๊อปเดโมกอก้อน กูไม่ไหวละ <laughs> กูไม่ไหวละ กูไม่ไหวแล้วแม่งอะไรใกล้กูนะปังนัดเดียวแม่งนอน <laughs> แม่งกูบอกโอ้โหกูไล่มาตั้งนานมึงยิงกูนัดเดียวกูนอนมึงยิงกูนัดเดียวนอนเนี่ยนะ เออดิ ฮึบ ฮึบ นักปลากล้วยน้อง กูโดดหนีกูโดดเป็นลิงเลยกูโดดเป็นลิงเลย อย่าลืมนะว่าเดโมกอร์กอนตัวนี้นะครับมีทักษะการ parkour เหมือนกันนั่นเอง มันว่าเฮ้ยกูก็ parkour เก่งเหมือนกันนะเว้ยดูหมิ่นกูเหรอกูนัก parkour เก่ง กูนัก parkour เก่าเว้ยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่กอดไอ้นี่มัน parkour เป็นนะนี่ไหนนี่ไหน easy ปิ้ว แนะนำไม่ใช้ปืนพกไปก่อนครับ แจ้งมันนี้มากกว่าหนึ่งนั่นเหรอ เฮ้ยพี่อ้วนมาว่ะพี่อ้วนพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มอย่ามายุ่งกับผมครับ นักวิ่งมาราธอนผิวหนังไหม้มาแล้วเอาทำไมนักวิ่งมาราธอนแม่งอึดน้อยกว่าพี่เบิ้มวะ พี่เบิ้มกูอึดพี่เบิ้มกูยังอึดอะอึดจัดๆยิงซ้ำเลยเผื่อไม่ตาย เฮ้ยเสียงอะไรวะ โทษทีนะโทษทีนะน้องพี่หมดโควต้าแล้วว่ะ พี่หมดโควต้าแล้วว่ะน้อง ปืนพกอะเบาๆเหรอไม่น้อง ปืนพกอะเบาๆเหรอไม่น้องไม่ ตอนนี้พี่หมดโควต้าแล้วว่ะ ปืนพี่ไม่เหลือแล้วกระสุนปืนพกก็จะหมดแล้ว ไม่ไหวละกระสุนปืนพกพี่หมดแล้วน้อง น้องมากันเยอะเกิน พี่เบิ้มแม่งเจอแบบคืนไม่ค่อยโหดมากจัดตัวก็คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ว้าวพื้นที่มีโบสถ์อะ มันจะมีบาทหลวงพุชชี่อะไรป่ะเนี่ย อู้อากา ปืนนี้ก็โหดนะครับเนี่ย โหดนะปืนนี้เดี๋ยวแนะนำให้ใช้ลูกซองดีกว่า ลูกซองศักดิ์สิทธิ์ ลูกซองศักดิ์สิทธิ์ อะไรอ่ะก็อะไรกันอะเย้ งางางากูคือหมาโว้ย บาดแม่งเลยไปอ่ะเอาไปกิน นี่ไงพวกหมาโง่กูไม่เคยใช้ระเบิดเลยในช่วงหลังๆ ตายไป2 ตัว มึงจะเป็นฉาก cutscene ทำไมวะเอ้ยกูเจอหมาครั้งแรกเนี่ยเอาไปทำไมวะ แทนที่กูจะได้ใช้ระเบิด เคลียร์ทีเดียวเปล่าวะแทนที่กูจะได้ใช้ระเบิดเคลียร์ทีเดียว นี่ตัวเหี้ยอะไรเอ้ยนักเก็ตนักเก็ตไอ้นักเก็ตไก่ นักเก็ตไก่มา นักเก็ตไก่ oh my god นักเก็ตไก่ อย่าเข้ามานะนักเก็ตไก่ แกว่านักเก็ตไก่ไม่สุกไอหมูบด ไอหมูบดเอ้ย ไอพวกนักเก็ตไก่ไม่สุกอย่าเข้ามานะโว้ย800แล้ว นักเก็ตไก่ไม่สุกมันยังไงมึง โอ้ปืนใหม่เลย โอ้ปืนใหม่ โอ้ว้าวปืนใหม่น่าสนใจดีนี่นาน่าใช้จังเลยเนี่ย ปืนใหม่ เฮ้ผมแนะนำว่า ปืนนี่โหดนะแต่ว่า มันจะมีปืนที่โหดโหดกว่านี้อีกในด่านนั้นนะในด่านหน้านะ ดังนั้นผมแนะนำไม่ใช้ปืนอื่นไปดีกว่านะครับ อุ้ยกระสุนเยอะซะด้วยปืนพกกู โอ้มันแน่งแจกอะ แจกปืนพกกูเยอะซะด้วยแจกกระสุนปืนพกกูเยอะซะด้วยไงประเด็นอะ แล้วปืนพกมันเก็บเสียงนะครับผมก็เลยชอบใช้มันจิ้ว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 ดิมันก็เลเซอร์อะ มันก็ปืน Star Wars ปืน Star Wars จิ้ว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  จิ้ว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 ไอ้เป้าตัวมึงไงหนา ทำให้เป็นเป้าใหญ่มากๆเลยรู้ไหม รู้ตัวเปล่าเฮ้ย มาจากไหนวะ โดดคือ easy วะ น้ำก็เพื่อมานะผมชอบนะด่านน้ำนะ อันนี้ภาค2นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผม เล่นเกมเดี๋ยวผมเล่นภาคนี้จบเดี๋ยวผมจะไปเล่นภาค2ต่อนะ ใครทำอะไรวะ ยิงจากระยะไกล อ๋อก็ว่าทำไมไม่ตายทีวันนี้2ตัวนี่เอง เล็งนี่คือดีสุดแล้วนะครับในการยิงเนี่ย แหมปืนช็อตกันกูไม่ได้ใช้มานานเลยนะ อู้อย่าอุ้ย ทำไรอ่ะ อ้าว ตายจริง อุ้ยตายแล้วเหรอนี่แป๊บเดียวเอง กระเป๋าแล้วปั๊ม เสียงนี้เพิ่มป่ะ โอ้ตอนนี้ผมเลือดพันผมเลือดเต็มแล้ว เวลาปีเกไม่กี่ดาเท่านั้น ทำไมด้านในมันเหมือนมีของทะลุออกมาได้ด้วยวะ3 นัดนอนเลย เนี่ยสุดยามก็มีประโยชน์มากสินะ เมื่อกี้ผมตั้งใจโดนตบนะ เพื่อมาเก็บยานะผม damage โดนบ้างก็ได้นะผม คุณไม่จำเป็นต้องมาแบบ hardcore เหมือนผมแบบ นานๆทีโดน damage ทีเพราะแบบจุดที่มันจนมุมจริงๆอะไรเงี้ย ตอนผมเล่นรอบนอกเล่นครั้งแรกอะผมเคยจุกกับไอ ตัวที่ผมยิงตายไปเมื่อกี้ตรงนี้นะแล้วมันก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วผมก็จุกกับมันไปอย่างนั้นเรื่อยๆอะแล้วมันก็ได้ผมยิงมันตายได้นะแต่ต้องล่อมันมาหน่อยเพราะมันนั้นจะไปหาอีกฝั่งซึ่งกำแพง เฮ้ยชายมาดเท่ใส่สุดฟ้าเฮ้ย เฮ้ยนี่แหละคนที่จะมารับกู ไอ้หนูสกปรกไอ้หนูท่อ นี่แหละ เวน กูรู้แล้วว่ากูไม่จำเป็นต้องเปลืองลูกซองเพราะลูกซองกูแม่งเก็บได้มากสูงสุด1,000 กว่านัด ดังนั้นใช้มั้งลูกซองอ่ะปั๊ม shotgun นะใช้มั้งเหรอ ไอ้หนูท่อเวอร์ชันตัวใหญ่ไอเวน หนูท่อตัวใหญ่เหรอหนูท่อตัวใหญ่เหรอฮะเราอะเล่นอะไรนักหนาวะหนูท่อตัวใหญ่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับด้านในมียาอยู่ เห็นตรงนู้นไหมครับซอมบี้เดินงนเงียอยู่ตรงนั้นไง ตอนแรกผมใช้ปืนกลนะ แต่ปืนกลผมแนะนำให้ไปใช้ช่วงหลังๆดีกว่านะผม เพราะปืนกลนี่มันจำเป็นมากในช่วงหลังๆนะครับผม เพราะว่าช่วงหลังๆมันจะมีตัวที่อึดมากๆขนาดที่ว่าลูกซอง7 นัดเอาไม่อยู่นะครับผมต้องแบบต้อง14อ่ะ ไม่ก็28แหละไม่อย่างเยอะเยอะเกินจนขนาดที่ว่า อุ้ยเฉยแม่งมันเกมมันรู้ใส่กูอะ เล่นอะไรเล่นอะไรฮะเล่นอะไร ไอ้นี่นี่ ควรส้นเท้านะเราอะ อือฮึ ฮึ ตรงนี้ครับมันจะสามารถใช้ค้อนพังได้นะแบบนี้นะผม <laughs> เป็นการวางที่แบบเหมือนเอามาตีแบบว่านี่แน่เอามาแตะเอานี่แน่ฉันทุบแล้วนะฟังให้ฉันสักทีดีแล้วก็แบบก็พังไงโอ้ได้เลยครับเลยวางเป๊ะ What the fuck มาก ตรง ห้องนี้นะมันจะเป็นห้องล็อกนะ ตรงนี้นะ คือตรงนี้นะผมมันจะเป็นประตูที่แบบเราเปิดได้นะแต่ว่า เราจะยิงเราจะเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะว่ามันมีกำแพงล่องหน เนี่ยคุณเห็นไหมคุณเห็นปะ กำแพงล่องหนนี้ไม่สามารถทำลายได้ด้วยนะผม ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นนะผมตรงกลางก็เป็น อ๋อบล็อกอิด เนี่ยปืนที่ผมบอกว่าโหดปืนนี่ไง เดี๋ยวผมมาใช้ปืนนี้นะครับในการสอยพวกนั้นนะ ตัวเอกซึ่งไอตัวนี้มันจะบอกว่าไอ้นี้ the gasoline นะครับ You can help me.
I need gasoline. Can you help me? I can give you a ride.
เขาเมื่อกี้ไอ้นี่ไอ้สุฟ้าบอกว่า ฉันต้องการน้ำมันน่ะ เธอมีมันไหม ฉันสัญญาแน่นอนว่าเธอน่ะจะได้เป็นคนขึ้นไปด้วยแน่นอน นี่นะผมเกมMonster Zone นะผม Mutant Zone ครับ part นี้ขอจบไว้แต่เพียงนี้ ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับผม บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม เย่